พรพิมล ใดจิ๋วป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก จากสมัยก่อนที่เคยทำงานค้าขายช่วยหาเงินดูแลครอบครัวคู่กับสามี แต่ด้วยอาการที่ทรุดหนักกระทั่งเคยถึงขั้นไม่สามารถลุกเดินได้ ทำให้ปัจจุบันนี้คุณพรพิมลจึงต้องหยุดทำงานทุกอย่างเพื่อรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ทำให้นอกเหนือจากปัญหาสุขภาพที่เธอต้องเผชิญอยู่แล้ว ยังมีปัญหาเรื่องของการขาดรายได้ และสภาพจิตใจที่ทรุดหนักร่วมอยู่ด้วย เมื่อทางทีมงานภารกิจพิชิตมะเร็งได้ทราบข่าว ทางทีมงานจึงไม่รอช้าที่จะลงพื้นที่ไปพบกับเธอ ในวันนี้ทีมงานภารกิจพิชิตมะเร็ง คุณทีธนกรภักดีนพรัตน์และทีมงานภารกิจพิชิตมะเร็งจะมาทำความรู้จักกับเธอกันครับ
แกอยู่หลังไหนฮะ อ๋อเข้าไปข้างในนู้นใช่ไหมครับ อ๋อแล้วจอดรถไว้ตรงไหนได้เอ่ย จอดได้เลยนะงั้นขออนุญาตจอดตรงนี้นะฮะ คุณผู้ชมครับภารกิจพิชิตมะเร็งวันนี้นะครับที่ลงพื้นที่มาที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อที่จะมาพบกับคุณป้าพรพิมลไดจิ๋ววัย 59 ปีที่เป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับตอนนี้ ที่มานั่งอยู่ที่บ้านของป้าพรพิมลแล้วนะครับแล้วก็คุณป้าพรพิมลนั่งรอที่จะพบเราอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าพรพิมลครับสำหรับ มะเร็งปากมดลูกที่ป้าเป็นอยู่เนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ปี54เลยค่ะ
2 ปีมาแล้ว
ค่ะ
3 ปีมาแล้วเนาะ
3 ปีมาแล้วนะ
3 ปีมาแล้วที่เราจะต้องต่อสู้กับเจ้าเชื้อร้ายมะเร็งนี้
ค่ะ
ตลอดระยะเวลา3 ปีสภาพร่างกายของป้าพรพิมลเป็นยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบนิดนึง
ก็อ่อนเพลียมาก ไม่มีแรง นะแล้วเลือดมัน
ทำงานแต่ก่อนเราทำงานอะไรอยู่ไหมฮะ
ค้าขาย
ค้าขาย
ค่ะมันก็
ป้าขายอะไรครับ
ขายพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ย
ขายผักผลไม้อะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วพอจากที่เราตรวจพบว่าเราทราบว่าเราเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วเนี่ย งานการที่ทำอยู่ต้องหยุดลงไหมฮะ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่หยุดนะมันก็ยังพอไปไหวอยู่ใช่ไหมพอตอนหลังๆไม่ไหวก็คือต้องหยุด
ป้าหยุด นานแค่ไหนแล้วครับสำหรับอาชีพที่เราทำเนี่ย
หยุด ก็ประมาณ ตั้งแต่ปีน้ำท่วมพอรู้ว่าเป็นก็มันไปหยุดเลย
หยุดเลย มันไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย
ไม่มีแรงเพราะเลือดมันออกตลอดเลือดออกแบบออกมา
อืม
มากอะออกมัน
อืมเยอะเลยนะ
น่ากลัวมาก
อ๋อ
เราก็ไม่มีแรงไง
ตอนนั้นตกใจไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ตกใจ
มันไม่มีสัญญาณเตือนอะไรมาเลยเหรอว่า เหมือนคนจะเป็นไข้เนี่ยมันก็จะแบบ มีไข้รุมๆก่อนอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีเลยมันจะออกมาไหลเพลๆมาเลย
อ๋อ
ออกมามากเลือดจะดำ
อ๋อ
ออก
แล้วตอนนั้น คิดยังไงตกใจแล้วทำยังไง
ก็คิดว่าเราต้องไปโรงพยาบาล
อืม
ไปว่ามันเป็นอะไรกันแน่เพราะป้าก็ไม่เคยเนาะ
อืม ครับ
ไม่เคยเห็นก็เป็นยังไงกันเนี่ย
อืม
ต้องไปโรงพยาบาลหมอขูดมดลูกก่อนแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
แล้วก็หมอบอกว่า ป้าเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืมตกใจไหมฮะตอนนั้น
ตกใจใจหายเหมือนกันน่ะ
คิดในใจไว้ยังไงตอนนั้นพอทราบว่าเป็นมะเร็ง
น้ำตา เราตายแน่คือว่าต้องตายเพราะโรคนี้มันไม่มียาอะไรรักษาเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนมันต้องตายทุกคนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็ว่าใส่ตายก็สั่งลูกสั่งอะไรแล้วอะไรเงี้ย ถ้าแม่ตายก็ ว่ามัน แม่ตายก็ให้มันตายดีๆอย่าทรมานเลยอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
เราก็กลัว พอดีลูกก็พาไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็ส่งไปโรงพยาบาลราชวิถีอีกไง
อืม
ราชวิถีก็ ส่งต่อกันไปอย่างเงี้ย
อืม
ให้ผ่าตัดผ่าไม่ได้เพราะเป็นขั้นที่3
อืม อืม
บอกติดเข็นการหมอก็บอกว่า ให้กินให้ฉายแสงฉายแสงคิวไม่ว่างไง
อืม
คิวไม่ว่างก็รอมาอีกเนี่ย รอมาอีก ตอนนี้พอไปอีกทีเลือดออกอีกมากๆเยอะๆไปอีกทีหมอบอกว่า ป้ารอไม่ไหวแล้วนะ เพราะของป้าเป็นมาก
อืม
เดี๋ยวหนูจะลงไปโรงพยาบาลโทรไป ศูนย์มะเร็งที่ ไอ้คลอง10
ครับ
เขาก็โทรไป
อืม
บอกป้าโชคดีเนาะ มีคิวฉายแสงแล้วว่างี้
อืมอืมได้ไปฉายแสง
ได้ไปฉายแสงเสร็จพอฉายแสง ประมาณสัก10แสงแหละเขาเรียก 10แสงก็คือ10วันนะ
ครับ ครับ
เลือดมันก็หยุด
อืม
แต่ระบบภายในเนี่ยมันไม่ไหวแล้วไง
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยไม่มีแรง
แล้วตอนนั้นคุณหมอแนะนำให้ป้าดูแลตัวเองยังไงแล้วป้า มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงในการต่อสู้กับเจ้าเชื้อร้ายเนี่ย
ป้าก็ซื้อยาหม้ออะไรมากินใครบอกว่าดีก็แบบเขาซื้อมาให้กินนะเนาะ
โอ้ย
คนนู้นเขาสงสารบอกที่นี่ยานี่ดีก็เอามากิน เขาก็ซื้อมาไปไหนเขาบอกว่ายานี้แก้มะเร็งเขาก็ซื้อมาให้กิน
อา
ก็กินยาหม้ออะไรอย่างเงี้ยเขากิน
แล้วกินมาแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างครับดีขึ้นไหมหรือว่า
มันก็เฉยๆ
มีแต่ทรงกับทรุดอะไรแบบนี้เหรอ แล้วคุณป้ามีลูกๆกี่คนครับเนี่ย
แล้ว มีลูก2คน
ลูก2คนสามีคุณป้าล่ะฮะ
ก็มี
ก็ยังคงช่วยกันทำงาน
ก็ดูแลอยู่เนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรก็ดูแลกันอยู่นี่เนี่ยเพราะป้าทำอะไรไม่ไหวแล้วไง ก็นอนอยู่เนี่ยเขาก็ต้องหุงข้าวอะไรมีอะไรก็กินกัน
แต่กำลังใจในครอบครัวยังดีอยู่
ยังดีอยู่
แล้วป้าเองตลอด3ปีเนี่ยป้ากำลังใจคุณป้าเป็นยังไงป้าท้อกับมันไหมป้าสู้ไหม
ก็ดี บางครั้งก็ท้อนะบางครั้งก็ เขาเป็นให้มันตายดีๆเหอะอะไรเงี้ย
ทำใจอย่างนี้ใช่ไหม
เราทำใจแล้วอะไรก็แบบโลกนี้มันจะตายง่ายๆอะไรเงี้ย ตายก็ตายเราไม่กลัวแต่ก็
เรื่องของการ ขับถ่ายป้ามีปัญหาไหมฮะ
มี ไม่ถ่ายออกไม่ถ่ายเลย
ไม่ถ่ายเลย
10 วันนะเราต้องสวนอ่ะ
ไม่ถ่ายเลยเนี่ยนะฮะ10 วัน
10 วันไม่ถ่ายต้องสวน
กินยาถ่ายก็ไม่ถ่ายด้วย
ไม่ถ่ายกินยาถ่ายมันก็ผืดผอมแบบ มันปวดไปหมดเลยข้างในนะ
ในขณะที่ ป้าเองเนี่ยยังทานได้ตามปกติ
ไม่ทานไม่ได้ด้วยไงก็กินได้แต่ผลไม้
วันหนึ่งทานกี่มื้อฮะ
3 มื้อ
3 มื้อ
แต่กินได้คำสองคำแต่ผลไม้กินได้
คำสองคำ แล้วทานมื้อหนักไหมฮะมีมื้อหนักไหม
ไม่มี
ไม่เป็นไรครับป้าวันนี้ผมมาหาป้าแล้วนะครับก็คือสิ่งที่อยากจะบอกป้า ป้าต้องดื่มน้ำเยอะๆน้ำอุ่น
ค่ะ
ที่ขอย้ำนะครับว่าต้องเป็นน้ำอุ่นวันนี้เนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์ SKS Capsule Detox ที่จะให้ป้าทาน ผมอยากให้ป้าทานเนี่ย วันละ2แคปซูลลองดูก่อนว่ามันจะถ่ายไหม ถ้ามันไม่ถ่ายค่อยเพิ่มจำนวนผมขอเป็นอีกกำลังใจหนึ่งให้ป้า นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กับลูกๆกับสามีป้า ป้าไม่ต้องท้อไม่ต้องหมดหวังเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนอื่นๆที่เขาเป็น มะเร็งโพรงจมูกมะเร็งตับ หรืออะไรก็ตามเนี่ย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ได้พิสูจน์แล้ว ฉะนั้นวันนี้ป้ามีกำลังใจได้นะฮะแต่สิ่งสำคัญที่ทีอยากจะฝากป้าไว้ก็คือให้ป้าเนี่ยดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆแล้วก็ผักผลไม้เยอะๆโดยเฉพาะผักใบเขียวเพราะว่าเจ้ามะเร็งเนี่ยมันกลัวผัก
ค่ะ อืม
แต่มันจะชอบมากถ้าป้าให้พวกเนื้อนมไข่
อ๋อ
นั่นคืออาหารอันโอชะของมันเลยตอนนี้สภาพร่างกายป้าเป็นไงบ้างฮะเนี่ยยังเพลียอยู่ไหม
เพลียอยู่เดินไม่ไหวไม่มีแรงเดินไปก็ได้2-3
เพลียอยู่ เดินไม่ไหว
ก้าวมันเหนื่อย
แล้วฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ย เป็นวันแรกที่ผม ก็เพิ่งจะลงพื้นที่นะครับมาพบกับผู้ที่เป็นมะเร็งจริงๆแล้วก็พอผมได้พูดคุยกับป้าพรพิมลเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า จากที่เราได้ อยู่ในสตูเราดูเคสคนอื่นๆที่เขาเป็นเนี่ย เรารู้ได้เลยครับว่า มันน่ากลัวจริงๆนะฮะเจ้าโรคมะเร็งเนี่ย ป้าบอกผมเมื่อครู่นี้ก็คือว่า ป้าเดินไม่ค่อยไหวเดินแค่ไม่กี่ก้าวก็เหนื่อยแล้วทุกวันนี้จากที่ผมนั่งคุยกับคุณป้าอยู่เนี่ยอาการโดยรวมของคุณป้าก็คือว่ามันอ่อนเพลีย มันไม่มีแรง แล้วก็ชีวิตการทำมาค้าขายเนี่ยก็ต้องหยุดลง เพราะว่าเรี่ยวแรงมันไม่มีนั่นเองตลอดระยะเวลากว่า3ปี ต้องฉายแสงมาถึง25ครั้งฝังแร่ถึง3ครั้ง เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณป้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณป้าเนี่ยจะต้องเดินทางไป พบคุณหมอเพื่อตรวจดูนะครับว่าเจ้าเชื้อร้ายตอนนี้เนี่ยมันไปอยู่ตรงส่วนไหนมันกระจายไปมากน้อยแค่ไหนแล้วยังไงบ้าง ในวันนี้ อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เราพบนะครับว่าผู้ที่เป็นมะเร็งเนี่ย ก็มีส่วนมาจากการไม่ถ่าย ระบบขับถ่ายไม่ดี วันนี้คุณป้าบอกผมนะครับว่า10วันถ่ายครั้งเดียว คุณผู้ชมฮะคนเราเนี่ยต้องถ่ายอยู่ทุกวันโดยเฉพาะตอนเช้า ถ้าไม่ถ่ายเช้าเย็นก็ต้องถ่าย แต่วันนี้ป้าพรพิมลไม่ถ่ายติดต่อกัน10วันแล้วถ่ายออกเพียงแค่ครั้งเดียว น่าตกใจนะฮะนี่อาจจะเป็นอีกมูลเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณป้าพรพิมลต้องเป็นมะเร็งปากมดลูก วันนี้ทางรายการภารกิจพิชิตมะเร็งนะครับจะขอมอบผลิตภัณฑ์ SKS Capsule Detox เพื่อช่วยให้คุณป้าได้มีระบบขับถ่ายที่ดีนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะกลับมาเยี่ยมคุณป้าพรพิมลไดจิ๋วอีกครั้งหนึ่งนะครับครับวันนี้ทางรายการภารกิจพิชิตมะเร็งนะครับก็ขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งหมดนี้นะครับให้คุณป้าพรพิมลไดจิ๋วได้ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกลับมาเยี่ยมคุณป้าพรพิมลใหม่นะครับ ก็ขอมอบให้กับคุณป้านะครับได้เอาไว้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับขอบคุณคุณป้ามากครับ สำหรับวันนี้ภารกิจพิชิตมะเร็งนะครับโดยผมธีธนกรนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วโอกาสหน้า หลังจากที่คุณป้าเดินทางไปตรวจกับคุณหมอแล้วเราจะกลับมาเยี่ยมคุณป้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณป้าจะมีอาการดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
แม้ชีวิตจะอาภัพเจอกับมรสุมมะเร็งร้าย แต่ด้วยความหวังที่กำลังเริ่มเดินทางมาหาเธอ จะทำให้เธอไม่ยอมแพ้และย่อท้อต่อโชคชะตา ยังคงยิ้มสู้ให้กับชีวิต ด้วยหวังว่ามรสุมในชีวิตครั้งนี้จะผ่านพ้นไป ก่อนจากกันไปในวันนี้ ทางทีมงานภารกิจพิชิตมะเร็ง ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพรพิมลได้สู้ชีวิตพิชิตมะเร็งต่อไปด้วยนะครับ ภารกิจพิชิตมะเร็ง อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทางรอด